รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ลูตันทาวน์เปิดรังเคนิเวิร์ธโรดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงด้วยกันนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นช่างทำหมวกลูตันทาวน์ฟอร์มยังหายใจหายคอไม่ได้เลยล่าสุดพ่ายให้กับอาร์เซนอลสามประตูต่อสี่ในรังเหย้าของตัวเองไปแบบน่าเจ็บใจทำให้สถิติ ห้า นัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม ทีมยังต้องหาจุดแข็งให้ได้โดยเร็วไม่งั้นโอกาสหลุดโซนแดงน่าจะยากขึ้นหลังจากนี้นะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมเยือนทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มในตอนนี้สะดุดไปเสียดื้อๆเลยนะครับโดยล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยล่วงมาอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนแล้วสถิติห้านัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หนึ่งงานนี้ทีมต้องเร่งฟอร์มเก่งให้ได้หากยังหวังกลับสู่เส้นทางแชมป์ต่อไปในซีซั่นนี้นะครับขณะที่ขุมกำลังของทีมในเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานเควินเดอบรอยน์มาเทอุส นูเนสเป็นสองผู้เล่นที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมนะครับนอกจากนี้ยังต้องเช็คสภาพความฟิตของเชลเม่ดูกูว่าพร้อมลงสนามด้วยหรือไม่ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนนะครับไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับช่างทำหมวกทำผลงานได้ยังไม่ดีเลยโดยแพ้มาสองนัดติดในลีกโดยล่าสุดก็ถือว่าแพ้แต่ทีมก็สู้กับจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลได้อย่างยิบตาเลยนะครับและได้ใจแฟนบอลไม่น้อยถึงแม้จะแพ้ก็ตามและงานนี้นะครับทีมต้องมาเจอของหนักกับยอดทีมในพรีเมียร์ลีกในแบบฉบับแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าทีมน่าจะเตรียมตัวการรับมือมาเป็นอย่างดีงานนี้ต้องเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับหากหวังจะมีแต้มติดมือขณะที่ทีมเยือนเรือใบสีฟ้าไม่ชนะใครมาแล้วสี่นัดติดต่อกันและทุกนัดทำได้แค่เสมอมาตลอดงานนี้ทีมได้กำลังทัพมาครบสูตรคาดว่าเป๊ปน่าจะส่งสัญญาณทีมเปิดโหมดล่าแต้มแบบบ้าคลั่งอย่างแน่นอนงานนี้ดูแล้วทีมน่าจะพร้อมสู้ศึกแบบเต็มรูปแบบนะครับ หากวัดจากฟอร์มการเล่นและศักยภาพของนักเตะทั้งสองทีมโดยรวมต้องบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าทุกทางเลยนะครับงานนี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเก็บกดจากหลายนัดที่ไม่ชนะเลยมาระบายในเกมนี้ถึงลูกถึงคนแน่นอนและงานนี้แพ้รับบาปอย่างลูตันทาวน์นะครับน่าจะต้านแรงบุกไม่ไหวดูทรงแล้วน่าจะแพ้ในบ้านยับเยินต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแน่นอนและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือลูตันทาวน์เปิดบ้านพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามฟันธงครับผม
และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ